คลั่งรักเวอร์หนุ่มสุดฮอตคนนี้เลิกเจ้าชู้มาเจอแฟนสาวคนปัจจุบัน เปิดตัวปุ๊บทำแฟนคลับหลายคนฮือฮาอกหักกันเป็นแถว ระหว่างแรปเปอร์หนุ่มสุดฮอตท็อป LazyLoxy และนักร้องสาวสายแซบเบียร์ เดอะวอยซ์โดยเราจะเห็นโมเมนต์คลั่งรักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง จนชาวเน็ตชาวใจอิจฉาและแสดงความยินดีกันทั้งน้ำตา ล่าสุดหนุ่มท็อปเปิดโหมดคลั่งรักและรักจริงกับสาวเบียร์ผ่านรายการถ้าหนูรักพี่จะรักป้า EP 90 มีบางช่วงบางตอนเผยว่าเคยเจ้าชู้แบบคุยไปเที่ยวและมอง เรียกว่าเจ้าชู้ทางสายตา จริงๆเป็นคนขี้อาย แต่ถ้าเมาขึ้นนิดนึงอาจจะแบบเดินเข้าไปทัก ยอมรับว่าคุยหลายคน คุยกับคนที่รู้สึกดีด้วย แต่ก็บอกทุกคนว่าคุยหลายคนยังไม่พร้อมมีใคร แต่นับว่าตั้งแต่มีสาวเบียร์หนุ่มท็อปก็เลิกเจ้าชู้และเข้าสู่โหมดคลั่งรักแบบเต็มๆเลยจ้า สมแล้วกับที่สาวเบียร์เคยบอกว่าเขาสนใจหนูตลอด